ฟังเสียงครับ
บูย เกินไป
อร่อยเกิน
ทำยังไงอ่ะ น่ากินมากเลย
อัดแล้ว
วันนี้เราจะไปแว้นกันได้
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม
พบกับใคร
อันนี้ได้นี่
ใส่ไส้ลงไปเลยครับอย่าให้เหลือไส้นะ
ใส่ไปแล้วครับ
อันนี้เหลือไปกินเองใช่ไหมเนี่ยรู้เลยเนี่ยใส่ลงไป เอามือจับนี่ล้างหรือยังมือเนี่ย
ไม่มีใครล้าง
เราอนามัยครับผมครับ
ช่วยกันช่วยกันต้องได้คนละ2ก้อนนะครับ ว่าไงครับกลุ่มนี้ว่าไงร้อนหรือยัง โอเคใส่ลงไปทุกช่องเลยครับทุกช่องเลยโอเค
ทำไมช่องนี้มันมี
ใส่อีกใส่อีก
ใส่ไป
รอประมาณ2นาทีนะครับ
นี่
2นาทีแล้วก็ใส่แป้งลงไปทุกช่องเลยนะ ช่วยกันนะครับผู้ชายช่วยกัน โอเคใส่ลงไปเลยใส่ทุกช่องเลย
ใส่เต็มเลย เฮ้ยครูมันจะหมดใส่เต็มมันจะกระเด็นไหม
ใส่ประมาณ3/4ก็ได้ครับ3/4ก็ได้ พอใส่เต็มแล้วเราก็ใส่ไส้ลงไปนะครับไส้ใส่ลงไปให้หมดเลยนะไม่ต้องเก็บไว้กินนะ รอแป๊บนึงก่อนรอให้แป้งมันอันนี้ก่อน เดี๋ยวครูเติมให้นะครับแป้งตามไปเลย
ใส่เลยไหมคะ
ช่วยกันช่วยกัน
ใส่แล้วค่ะ
ใส่ได้ไหมใส่เลย
ใส่เลยไม่ก็ใส่
รับผิดชอบนะคนละ2ก้อนนะ
เอาบอสใส่อันไหนก็ได้ใช่ไหม
ใส่ลงไปช่วยกันช่วยกัน อันนี้กลุ่ม2นะครับทำทีหลังนะ ดูกลุ่มแรกก่อน กลุ่มแรกว่าไงครับกลุ่มแรกร้อนหรือยังร้อนหรือยัง
มันเละๆครับ
มันเละๆใช่ไหมโอ้เดี๋ยวมันก็กลมครับ โอ้ยอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
มีพิธีกรไหมห้องนี้นะ
มีค่ะหนูเป็นเอง นี่ไงพิธีกรกับ
มีแต่พิธีกรรมเลย
ครับ
วันนี้มาพับกบ ช่วยกันนะครับรับผิดชอบคนละ2ลูกนะ
ครับผมฟุต3 เมตร 5 เซนหาเอานี่เอานี่
กลมยังครับกลุ่มนี้กลมยัง
ตอนนี้มันให้มันแข็งก่อนได้ไหม สวยอ่ะ
แข็งหรือยังแข็งหรือยัง
เริ่มแล้วค่ะฝั่งนั้นแข็ง
ใครแข็งใครแข็ง
ทาโกยากิแข็ง
อ๋อนึกว่ามีคนแข็ง รับผิดชอบนะครับคนละ2ลูกนะ ไปเรื่อยๆครับทำให้มันกลมก่อนนะครับ ตรงไหนแห้งๆเราเพิ่มน้ำมันนะครับเพิ่มน้ำมัน กลุ่มนี้ว่าไงกลมหรือยัง ยังไม่กลมอยู่ ใจเย็นครับเดี๋ยวมันก็แข็ง
หน้าคนละค่ะ
ใครแข็งคนแข็งเลย แน่เล่นมือถือแล้วนะนี่นะทำช่วยเพื่อนครับ หาคะแนนนะการเล่นมือถือนะ ช่วยกันนะกลุ่มนี้สามัคคีหรือเปล่าเนี่ย
สามัคคีแล้วสามัคคี
สามัคคีคือพังใช่ไหม
เดี๋ยวนิดนึงนะคะ
เละนิดนึงนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะเพราะนักเรียนจะได้กินของนักเรียนทำเองนะคะ ระวังระวังระวังน้ำมันกระเด็น แข็งหรือยังตรงไหนแข็งเติมแป้งลงไปครับ เติมแป้งลงไป ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆให้มันกลมนะครับ ช่วยเขาด้วยสองสามหนุ่มเนี่ยนะ
ครับผม
คือเตะคือเตะ
มึงก็จิ้ม
ไหนลูกไหนลูกไหน
นี่
โอ้ยยังไม่กลมเลย
มันกลมแล้วค่ะมันกลมเหลี่ยม
ปั้นไปเรื่อยๆครับตรงไหนแห้งๆเราหยอดน้ำมันลงไปสัก2 หยดเด้อเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ
ลูกหนึ่งใช้กี่นาที
หลายนาทีครับ
อันนี้ใส่ให้หน่อย
กลุ่มนั้นว่าไงกลุ่มนั้นว่าไง ช่วยกันช่วยกัน นายนั่นนะไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ ไปตรวจงานดิอาชิตาไปตรวจงานดิ ไปดูกลุ่มนั้นดิเป็นยังไง มีการขิงกันเล็กน้อย
เฮ้ย ผมมีท่าจับแบบกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
จับนี้เลยครับ
ทำไมกล้องมันขาวเกินจริงเนาะ หล่อเกินจริงกันเนี่ย
ครับผม
ของเรายิ่งสวย ใครเป็นคนทำ
คนทำสวยหรือว่าทาโกยากิสวยสวยแล้วจะไม่นี่เละๆนี่
เอาครูค่ะมันยังไม่เป็น
เดี๋ยวมันก็กลมครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กลม
ให้เครดิตคนทำด้วยครับดู
ช่วยเขาด้วยผู้ชายช่วยเขาด้วย รับผิดชอบนะคนละ2 ลูกนะ
อิมใส่น้ำมันตรงนี้หน่อย
อะไรคืออะไรน่ะนะ ไส้มันเขาให้ใส่ตรงนี้ไม่ได้ใส่ปากโอ้ย
มันต้องมีใส่นะครับบางอันบางเรื่องอะ
ไม่มีแล้วเนาะใส่เยอะ
ครับเอาใส่ให้นะครับก็
ช่วยกันนะครับผมช่วยกัน
เรียนแบบ
สองคนนี้ไม่ช่วยเพื่อนเลยสองคนเนี่ยมีหลักฐานเห็นไหมเนี่ยมีหลักฐานมีคลิปนะครับ
ข้างไหนนะคะมันไม่มีตะเกียบค่ะ
จมอะไรเนี่ย
ไม่มาขายแล้วคุณก็
มือยังไม่จับไม้งัดช่วยเพื่อนเลยนะ
นี่มาเทดิ
ชมพู่ใช่ไหมชมพู่
ขอสอบขอส่วนบุญนะ
มีนะชาตินะมีนะมีมีเพื่อน
เอาลงมาดิ
ลงไปในหัวลงไป
โอ้ยทีละหยดอย่างงั้นมันจะได้สักทีไหมนะ
ด้วยอันนี้ด้วย
ใส่เยอะครับสองกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เสร็จหรือยังกลุ่มนี้นะ ไปนั่งอะไรนะไปนั่งอะไรนะ เอาสองคนไม่ช่วยเพื่อนเลยเอา รอกิน ช่วยกินเด้อให้นางนั่นเด้อกิน
ใส่น้ำมันตรงนั้น
วันนี้ก็อยู่ของห้อง4/1นะครับนี่คือบรรยากาศของกลุ่มที่1ครับ เป็นกลุ่มที่ทำได้สวยงามมากครับ ดูสีของแป้งครับเหลือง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 อ่อยมากครับ
เหลืองอ๋อย เป็นยังไงเหลืองอ๋อย
มันจะมีความกิมมิคของการไหม้ของกระทะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไหม้ของแป้งครับสีมันถึงออกเป็นสีเหลืองอ๋อยแบบนี้ครับ
เหลืองอ๋อยกินได้ไหมกินได้ไหม
กินได้ครับ อร่อยครับ
ตอนนี้กินได้ยัง
ยังไม่ได้ครับเพราะแป้งยังไม่สุกครับ
อ๋อยังไม่สุกนะครับ มันเป็นยังไงเหลืองอ๋อยนะ เหลือง
แบบนี้ครับนี่
เป็นแบบนี้
ลูกนั้นสวยลูกนั้นสวยไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ผมปั้นเองครับอันนี้ผมปั้นเองครับ
ๆให้มันเกรียมๆนะครับให้มันกรอบๆ เดี๋ยวเพิ่มให้ มีลูกไหนกลมหรือยังกลุ่มนี้นะ
นี่ค่ะ อันนี้ครูทำ
เริ่มไม่โฟกัสแล้วกล้องเนี่ยอยากได้เครื่องใหม่แล้ว กลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกจะกลมแล้วนะครับ
จะ
กลมแล้วครับกลมแล้วมา present ดิอาชิตามา present ดิ ว่าไงว่าไงกลุ่มเรา
นี่ครับกลุ่มที่หนึ่งครับ
ครับ
เป็นกลุ่ม
มีความพิเศษยังไงกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย
สามัคคีครับ
สามัคคีตรงไหนไม่เห็นจับไม้อะไรช่วยกับเขาเลยเนี่ย รอกินอย่างเดียวเลย
ไม่มีอันไหนวางเลยครับ
กำลังใจอะไรดูย้อนหลังในคลิปก็ได้ 3-4 คลิปแล้วที่ถ่ายมา
ทุกคนตั้งใจทำครับไม่เหมือนกลุ่มนั้นครับยืนมองอะไร
ไม่เหมือน3คนนี้ใช่ไหม
ไม่เหมือนครับยืนมองอะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหมกลุ่มนี้ไม่สามัคคีใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเอาคะแนนของเราไปให้กลุ่มนั้นใช่ไหม
ไม่ครับ
ไปช่วยกันครับช่วยกันลูกไหนสุกแล้วลงมาครับลงมาเคลียร์
Let's go
เอาลงมา
อันนี้คือให้เกรียมเลยอันเนี้ย
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
อันนี้จะให้กรอบๆเลย
กล้องไม่โฟกัสแล้วกล้องกูเลยอยากได้เครื่องใหม่แล้ว
เอาเพิ่งซื้อ
ใครจะทำงานวิดีโอนะครับอย่าซื้อนะ vivo นะซื้อมาถ่ายรูปโอเคอยู่ กลุ่มนี้ว่าไง
เสร็จแล้วครับ
รายงานที่เป็นไงบ้างกลุ่มนี้
สวยครับ
สวยไหมสวยไหม
สวยครับนี่ครับ
กลมหรือยังกลมหรือยังสวยแล้วเริ่มสวยแล้วกำลังจะสวยกับกลุ่มนั้นนะครับพลิกไปเรื่อยๆมันไม่โฟกัสแล้วกล้องกูนะ ไปซื้อ iPhone 12 ดีกว่า
โอ้
มือถือใช้มาไม่ถึงเดือนครับเริ่มไปแล้วครับ vivo V20 นะครับไม่โฟกัสแล้วครับ เริ่มกลมแล้วนะครับเริ่มกลมแล้ว
นี่
ผู้ค่ะเรามีเวลา2 ชั่วโมง
ใช่ไหม ทำไปเลยทั้งนั้นนะ มันเริ่มไอ้นี่แล้ว มันเริ่มไม่โอเคแล้วถ่ายวิดีโอเนี่ย
นึกว่าอันนี้ไม่โอเค เริ่มไม่โอเค
เพราะว่ามันภาพมันไม่ค่อยนิ่งแล้วก็ ไม่รู้มันเป็นอะไร ก็ฝากไปถึง vivo Thailand ด้วยนะครับใช้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ ผมไม่โอเคเลยครับ ลองทำวิดีโอ 4K มาแล้วประมาณ15คลิปนะครับเริ่มมีปัญหาแล้วครับ
ตอนซื้อมาวันแรกทำไม
ดีครับแรกๆอะไรก็ดีครับเหมือนความรักของวัยรุ่นม.4/1 นี่แหละครับ
อันนี้บอก
ปก YouTube ยังไง อันนี้ใช่ไหม ได้พอได้อยู่
มาได้อยู่มาได้อยู่ แต่ตอนนี้ เอาโทรศัพท์มา
ให้มันกลมๆครับกลมๆให้มันสวยๆมันคนทำ อันนี้คนไม่ได้ทำเลยนะ
ครูขามันจะไม่น่ารักนะ
มันจะออกนอกลู่นอกทาง
กิ้งไปเรื่อยๆ อะไรมาขอกิ้งอะไรเนี่ย
อะไรครับครู
ไม่โฟกัสแล้วโอ้ยวีโวเนี่ย
อามเห็นไหมมัน
ไม่ใช่กล้องมันเหรอครับ
ไม่มัน อะไรสองคนนี่อะไรเนี่ย
เอาที่ชู่ปูหน่อยเตี้ย ปู
พี่ขอโทษแต่
หักคะแนนปานตะวันใช่ไหม
ใช่ครับผม
ปานตะวันทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
พูดไม่พอ
พูดไม่เพราะเลยปานตะวันเนี่ย
ใส่เลย
เออเธอพูดตรงเงินตัวทองทำไม
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
กินไหมครับคนดู กินไหมครับ
มั่นใจไหมเรากินได้นะ
กินได้ค่ะ โอ้ยออกก็ไม่ออกจักอะไร
ไปเอาขวดใหม่ไหม
หัวร้อนว่ะ
แน่พูดไม่เพออีกแล้วเนี่ย
มันหยาบตรงไหนหัวร้อนว่ะครูบอกว่าหมาพูดได้
ใส่อารมณ์นะใส่อารมณ์เลยนะลง YouTube นะอย่าลืมนะครูไปลง YouTube นะ
ไม่ใช่เหล็กไหม
เปิดให้ลูกให้หลานดูเด้อ หมุนไปหมุนไปให้มันเสร็จ กลุ่มนี้ว่าไงกลุ่มนี้ว่าไง
ได้ยังเนี่ย
โอเค ใส่กล่องเลยครับแต่งหน้าเลย ใส่มายองเนสใส่โชยุเลย
อันนี้ทาโกยากิรุ่นใหม่ค่ะลูกก้อนเมฆ
เป็นยังไงลูกก้อนเมฆ
นี่ไงคะมันเป็นสีขาว
โอ้ยมันไม่สุกสักทีแล้วนะเอานี่เอาไปแต่งหน้าครับ แต่งหน้า
ได้3 อันเหรอคะ
ใช่ครับ3 อัน1กล่องให้ได้6 ชิ้นนะครับ
คนละ3 อันเหรอ
สองคนนี้จะกินแล้วครับ ไม่รอเพื่อนนะครับ กลุ่มนี้เพื่อนเขาเก็บอยู่นะครับ เพื่อนเขาเก็บของอยู่นะครับ ดูเอานะครับ ดูหน้าคนนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
หิวแล้วครับ
หิวแล้วใช่ไหมครับ รอเพื่อนก่อนครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวมันจิ้มเลยไหมนะ ลอยกินไปหลายคำแล้วนะครับ เอายังเอายัง 1 2 3เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อย1 2 3ถ่ายยังไงถ่ายวิดีโอยังไง โอเค หลังจากนี้ให้กินนะครับ แล้วก็ไปเก็บช่วยกันนะครับ ต้องให้ครูกินด้วยเด็กกลุ่มละก้อนนะครับ กลุ่มละก้อน โอ้โหไม่รอเพื่อนเลยครับ เกินไป ดูหน้าตามัน
อันนี้เหรอ
ดูหน้าตามัน
อันนี้ นี่อันนี้ถูกแล้ว
ลูกนี้โคตรแข็งอ่ะ
ไหนกลุ่มละก้อนมาให้ครูกินด้วยให้ชิมด้วย
ครับผมป้อนครับ
ไม่เอาลูกนี้ สุกปะเนาะเนี่ย
แข็งเลย
อร่อยครับ อร่อยจริงครับ
กรอบอยู่
อร่อยเลยนะครับ
แข็งมาก
ฟังเสียงครับฟังเสียง
เค็มขี้มือใครเนี่ย
ฟังเสียงครับ
ยังไม่ได้กินกลุ่มนี้เลยมาลูกหนึ่ง
ฟังเสียงครับ
บูย เกินไป
อร่อยเกิน
เหมือนเชฟแบงค์ทำให้กินไหม รู้จักเชฟแบงค์ไหม
เขาใส่ครับ
เขาคือใคร รสชาติเค็มใช้ได้ อ่ะเก็บช่วยกันครับ อ่ะเกียร์ช่วยกันเด้อเกียร์ช่วยกัน